สวัสดีครับ ผมสมมาตรสิงห์ชัยนะครับ มาจากบริษัทเซฟพลัสนะครับ บริษัทของเราดำเนินการเกี่ยวกับการผลิตออกซิเจนสำหรับเครื่องยนต์นะครับ ผมขอแนะนำโลโก้ก่อนนะครับ ท่านจะเห็นโลโก้ของบริษัทมีคำว่า Save กับคำว่า Plus Save ที่แปลว่าประหยัด เราเน้นอันนี้เป็นหลักก็คือหลักของเราที่ผลิตตัวนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยเรื่องของการประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ ใช้ได้ทั้งเบนซินดีเซล common rail แก๊สนะฮะ ส่วนคำว่า plus ก็แปลว่าเพิ่ม ตรงกับคำว่า power แปลว่าเพิ่มแรง หมายความว่าได้ทั้งความประหยัดและความแรงในเวลาเดียวกัน เราเป็นกลุ่มของบุคคลนะครับ บุคคลที่มีแนวคิดว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันใช้เชื้อเพลิงกับอากาศในการเผาไหม้นะครับ คราวนี้เชื้อเพลิงเนี่ยมีการพัฒนามีพลังงานทดแทนต่างๆ มีไบโอดีเซล มีแก๊สโซฮอลใช่ไหมครับ มี เอ็น จี วี แอล พี จี เนี่ย แต่ทำไมไม่มีใครที่จะคิดจะหาออกซิเจนช่วยการเผาไหม้ดีขึ้น เลยเรามีแนวคิดอันนี้ว่าเราจะผลิตอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อมาสร้างออกซิเจนช่วยการเผาไหม้ดีขึ้น เราก็มานั่งคิดอีกอย่างหนึ่งว่าตอนอากาศเย็นๆหรือฝนตกขนาดนี้นะครับที่เราถ่ายทำอยู่เนี่ยทำไมรถมันวิ่งดีมากนะครับกลางคืนรถวิ่งดีมาก เพราะว่ามันมีออกซิเจนเยอะ กลางวันอากาศร้อน เรารู้สึกว่าเราต้องเหยียบคันเร่งมาก รถต้องเร่งเครื่องมาก เพราะว่าออกซิเจนน้อยมันต้องเอาพลังงานเชื้อเพลิงเข้ามาชดเชยใช่ไหมครับเหมือนรถทำไมมีเทอร์โบเทอร์โบคือการดูดอากาศร้อนๆเข้าไป แต่ว่าอากาศที่เข้าไปเนี่ยมันร้อนเขาก็เลยผ่านอินเตอร์เพื่อให้มันเย็นลงเพื่อมีอากาศแน่นขึ้นแล้วช่วยในระบบเผาไหม้นะแต่ของเราไม่ครับเราไปสร้างออกซิเจนที่ต้นทางเลย หลักการทำงานของเซฟพลัสเนี่ยนะครับไม่มีอะไรมากครับ ผมพูดง่ายๆว่ามันก็เหมือนเอาตัวผลิตโอโซนนะครับใส่เข้าไปในท่อไอดีโอโซนเนี่ยที่เราเวลาฝนตกเราออกไปยืนข้างนอกเนี่ยฟ้าผ่าเนี่ยฝนตกไปยืนข้างนอกเนี่ยมันเกิดการแตกตัวในอากาศเป็นโอโซนโอโซนธรรมชาติมันจะอยู่ไม่ได้มันจะจับตัวเป็น โอ สอง ออกซิเจนเราก็ทำให้เหมือนกับมีค่าออกซิเจนในท่อไอดีเนี่ยมากขึ้นนะครับทำให้การเผาไหม้มันดีขึ้นเอ่อตัวเซฟพลัสเนี่ยนะครับเป็นกล่องวงจรไฟฟ้านะฮะข้างในจะบรรจุวงจรไฟฟ้าที่ทำหน้าที่สร้างประจุลบนะครับเข้าไปในท่อไอดีเหมือนกับตัวผลิตโอโซนนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นอากาศจะแตกตัวเป็นโอโซนเป็น โอ สาม โอ สาม เนี่ยธรรมชาติจะอยู่ไม่ได้มันก็จะจับตัวเป็น โอ สอง ทำให้ค่าออกซิเจนในเนี้ยจากที่เราหายใจปัจจุบันเนี่ยนะฮะรอบตัวเรา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้เป็นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวิธีการติดตั้งก็ง่ายมากเราก็เอากล่องตรงนี้นะครับประกอบขาเหล็กติดกับรูน็อตเบอร์สิบของรถแต่ละคันนะครับซึ่งรถทุกคันมันมีรูน็อตเบอร์สิบอยู่แล้วเราจะไม่เจาะอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วเราก็นำสายไฟสามเส้นเนี่ยนะครับสอดเกี่ยวไว้ในท่อไอดีนะครับโดยให้ปลายชี้เข้าไปในเครื่องยนต์นะฮะลักษณะลอยลอยลอยอยู่ในท่อไอดีนะครับผมแล้วเราก็สวมท่อกลับเข้าไปแค่นั้นเองนะครับไม่ได้ไปดัดแปลงอะไรรถยนต์เสร็จแล้วเราก็มาต่อกับวงจรไฟฟ้านะฮะซึ่งโดยปกติแล้วก็จะเอาที่ปัดน้ำฝนนะครับให้สตาร์ทเครื่องมีไฟมาเลี้ยงดับสวิตช์ก็คือดับตัวนี้จะกินไฟเพียงแค่สามร้อยมิลลิแอมป์เท่านั้นเองนะครับผมไม่ได้ไปกินไฟอะไรมากมายนะครับนะฮะแล้วพอสตาร์ทเครื่องรถยนต์ทำงานดับสวิตช์ก็คือดับนะครับหลักการทำงานนะครับของของนั้น ส่วนประโยชน์นะครับประโยชน์ของตัวนี้หลังติดตั้งได้อะไรบ้างนะครับเอ่อเราเน้นเรื่องของการประหยัดเป็นหลักนะครับเรารับประกันความประหยัดของท่านไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่หลังติดตั้งเลยเนี่ยท่านจะได้ความแรงนะครับ หลังติดตั้งนะครับก่อนที่ท่านจะชำระเงินอะไรก็แล้วแต่ท่านทดสอบก่อนนะครับหลังติดตั้งแล้วท่านต้องได้ตามนี้นะฮะถ้าไม่ได้เราจะมีขั้นตอนของสามขั้นตอนแต่ละรถแต่ละรุ่นนะครับอย่างเบนซินแก๊สข้อที่หนึ่งนะครับต้องมีน้ำออกท่อนะครับถ้าน้ำไม่ออกท่อนี่เราถือว่าไม่ได้ผลเราจะถอดเลยข้อที่สองเครื่องมันจะเงียบนิ่มลงนะครับนะฮะกลิ่นควันอะไรต่างๆถ้ามีกลิ่นแก๊สอะไรก็ลดลงด้วยอันดับที่สามครับทดลองขับครับผมนะฮะ ถ้าเป็นดีเซลครับเรากดที่ประมาณสักสามถึง สามพัน กว่ารอบนะครับหรือ สี่พัน รอบเนี่ยควันดำมีต้องลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือหายเลยนะครับอันดับที่สองท่านทดลองขับนะครับเราท้าพิสูจน์ท่านนะครับให้อองออกเกียร์ห้ากันเลยนะครับไม่เหยียบคันเร่งซึ่งปกติมังกรมังกรทองก็จะออกได้หมดนะครับ หรือว่าถ้าจะลองอย่างนี้ครับถ้ารถท่านเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ให้ขับไปเกียร์ออโต้หมายความว่าท่านใช้ขาซ้ายอย่างเดียวขับเกียร์หนึ่ง สอง สามเลี้ยงคลัตช์อย่างเดียวค่อยๆปล่อยคลัตช์ทีละเกียร์พอเกียร์ห้ายกขาออกรถท่านวิ่งเองถ้าเกียร์ออโต้ท่านเข้าตัว D เข้าตัว R นะฮะท่านก็จะรู้ว่าพอยกขาออกปั๊บรถมันออกอาการลักษณะเหมือนกับกระชากหลังนิดๆนึงถอยหลังเร็วกว่าเดิมและพอไปลองขับเกียร์ออโต้นะครับเมื่อก่อนรถท่านจะเป็นอย่างนี้นะฮะเวลาเปลี่ยนเกียร์อืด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 ใช้ช่วงยาวแต่พอติดของเราปั๊บเกียร์ออโต้มันจะเปลี่ยนละสั้นขึ้นจะเป็นลักษณะอืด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 ไวกว่าเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นหลังติดตั้งทุกครั้งท่านไปขับถ้าท่านบอกว่าเหมือนเดิมปั๊บก็ขอให้ท่านถอดคืนจากทางตัวแทนเลยนะครับแต่ถ้าเบาขึ้นก็ท่านไปทดลองใช้ผมมีกติกาของท่านอยู่ข้อเดียวคือขอความเร็วเท่าเดิมครับท่านท่านเคยขับประมาณร้อยหนึ่งก็ร้อยหนึ่งแต่เมื่อก่อนเนี่ยร้อยหนึ่งท่านต้องกดคันเร่งลึกขนาดนี้นะครับปกติของผมร้อยหนึ่งท่านกดคันเร่งนิดเดียวท่านก็จ่ายเชื้อเพลิงน้อยลงแต่ถ้าท่านเหยียบร้อยไม่เคยเหยียบเนี่ยมันจะเป็นความเร็วร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านจะชอบแรงประหยัดแต่เราขอประหยัดนโยบายของเราเป็นหลักนะครับผม นะครับผมอันนี้นะครับ อันนี้ที่ท่านเห็นป้ายทดลองติดตั้งฟรีนี่คือเราทำโครงการอันนี้กับกับตำรวจทหารทั่วประเทศมาตั้งแต่ปีประมาณสี่แปดนะครับท่านวันนี้ที่ผมที่มาถ่ายทำนี่ผมก็ได้กลับมาทำรอบสองมามาตรวจสอบของรถที่ติดตั้งไปแล้วนะครับก็ตอบรับค่อนข้างดีนะครับมากกว่าเดิมนะฮะ หลายท่านจะถามนะครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้มันมีอะไรรับรองบ้างนะครับเราได้เคยส่งผลงานวิจัยตัวนี้นะครับไปทางสภาวิจัยในปีห้าสิบก็ได้รับการตอบรับให้คัดเลือกเข้าไปเป็นผลงานอันหนึ่งนะครับผม แล้วก็ ที่ การส่งทดสอบนะครับก็ที่ เอช เค เอส Thailand นะครับเราก็ได้ทดสอบเรื่องแรงม้าอะไรพวกนี้สามรุ่นก็ สามสี่ รุ่นก็ได้ผลทดสอบออกมาสูงกว่าเดิมหมดทุกอันนะครับ ซึ่งจะมีผลในเว็บไซต์ท่านดูได้นะฮะ เอ่อที่เห็นหลักๆจริงๆแล้วเราคิดว่าสถาบันไหนรับรองก็ไม่เท่ากับผู้ใช้จริงเราก็เลยเอา ทหารนะครับเลยขออนุญาตทางทหารข้าราชการตำรวจทหารเนี่ยสามเหล่าทัพเนี่ยทดสอบครับ ตั้งแต่ปีสี่แปดอันนี้เป็นตัวอย่างรายชื่อนะครับถ้าท่านเห็นรายชื่ออันนี้นะครับที่เราทำมาได้ประมาณปีสี่แปดอะไรพวกนี้นะครับเป็นทหารทั่วประเทศที่เราทำมาหมดแล้วเราก็เก็บข้อมูลเอาไว้นะครับ จริงๆเรามีมากกว่านี้นะฮะแต่เราก็อันนี้เรามาให้ท่านดูเป็นตัวอย่างนะครับผม นะครับ เออที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับเป็นหน่วยทหารนะครับที่ ทางผบ.ท่านสั่งให้ทดสอบก่อนที่จะมาทำการ present ในหน่วยนะครับโดยให้ทดสอบวิ่งที่สนามบินนะครับโดยให้รถคันเดิมคนขับคนเดิมนะครับโดยท่านเหล่านี้เป็นทหารหมดนะครับอันนี้หัวหน้าของส่วนยานยนต์นะครับโดยแขวนน้ำมันวิ่งในระยะทางประมาณเก้ากิโลเมตรหลังติดตั้งก่อนติดตั้งถ้าจะเห็นได้ว่า ก่อนติดตั้งของเราน้ำมันจะหมดมากกว่านะครับพอหลังติดตั้งไปแล้วน้ำมันจะเหลือค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งแต่ละรุ่นจะไม่ไม่ไม่เท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับรถใหม่รถเก่าแต่ละรุ่นนะครับถ้ารถใหม่หน่อยก็อาจจะได้ไม่มากนะครับที่เราบางครั้งรับประกันให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านก็อาจจะคิดว่าเออมันต้องเป๊ะหรือเปล่าบางทีก็ไม่ได้นะฮะมันขึ้นอยู่กับสภาพรถถ้ารถยิ่งเก่ายิ่งได้เยอะรถใหม่ก็อาจจะได้น้อยหน่อย นะครับอันนี้นะฮะ แล้วก็ท่านจะเห็นได้ว่าท่านจะเห็นรถป้ายแดงเนี่ยนะครับเยอะแยะมากเลยนะฮะจริงๆผมบอกได้เลยว่าณวันนี้นะครับรถป้ายแดงทุกรุ่นในประเทศไทยเราใส่แทบมาจะหมดทุกรุ่นแล้วครับแล้วเราก็รับประกันความเสียหายถ้าเกิดกับรถยนต์ของท่านเรารับผิดชอบทั้งหมดนะครับอันนี้เรามั่นใจได้นะครับว่าของเราไม่ไปทำลายรถยนต์เป็นส่วนเสริมเข้าไปเฉยๆท่านสามารถจะถอดย้ายคันอื่นคันใหม่อะไรได้หมดนะครับใส่ใส่คันอีกคันนึงพอไม่พอใจย้ายไปใส่อีกคันนึงได้ก็ไม่ยากอะไรครับ หน่วยทหารนี้ผมมาติดตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับหลายท่านที่ยังไม่ขายรถอยู่ยังใช้งานอยู่ครับผมแต่อาจจะไม่ได้ทำความสะอาดปลายสายไฟสามเส้นซึ่งอาจจะมีฝุ่นมาเกาะแค่นั้นเองครับก็ยังใช้งานกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านมั่นใจได้เราถึงกล้าตอนนี้ กล้าจะเปิดตัวเต็มที่แล้วนะครับเพราะว่าผลการทดสอบรอบที่สองมาปรากฏว่าที่ลพบุรีสระบุรีปราจีนบุรีและกรุงเทพเนี่ยตอบรับมากกว่าเดิมว่านั่นหมายความว่าอุปกรณ์ของเราใช้งานได้ระยะยาวนะครับ รถคันนี้ใช้ได้ทั้งหมดเบนซินดีเซล common rail แก๊สครับผมใช้ได้ทุกประเภทนะครับผม โดยเฉพาะรถเอ่อถ้าเป็นรถเบนซินเนี่ยนะครับบางคนไม่อยากจะติดแก๊สเราก็เป็นทางเลือกที่ไม่ติดแก๊สเพราะว่าเราลงทุนไม่มากครับลงทุนน้อยนะครับ นะฮะบางคนต้องไปติดแก๊สหลายตังค์เขาก็ ติดของเราดีกว่าเพราะว่าวิ่งวันหนึ่งไม่ถึงร้อยโลไม่ถึงห้าสิบโลเนี่ยเราเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างคุ้มค่าแต่ถ้าอนาคตท่านติดของผมไปแล้วท่านจะไปติดแก๊สท่านก็ใช้ได้ครับไม่ต้องถอดออกในในเว็บไซต์ของผมเนี่ยนะครับเอ่อถ้าท่านดูนะครับมีเซฟพิมพ์ Google พิมพ์คำว่าเซฟพลัสมันก็จะขึ้นหรือว่าเว็บไซต์ของเราจะมี เว็บ เซฟพลัสออยล์ ดอท คอม เนี่ยนะครับผม ท่านจะเห็นว่าเรามีคลิปแนะนำการติดตั้งบางคนเนี่ย มีความรู้นิดหน่อยก็ติดตั้งเองได้นะครับไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับแล้วก็ไม่ได้ดัดแปลงอะไรแล้วก็จะมีข้อมูลให้ทุกรุ่นรูปก็จะมีประกอบให้ว่าติดตั้งตรงไหนบ้าง คือตอนนี้บริษัทมีความมั่นใจในเรื่องสินค้าของเรามากนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราทดสอบผ่านหน่วยงานทหารข้าราชการตำรวจมาเนี่ยตลอดหกปีเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยตอบรับค่อนข้างดีมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ยังใช้งานได้อยู่เราถึง เปิดตัวเต็มที่ในช่วงนี้นะครับถึงประมาณ วันที่ สิบห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจัดโครงการนะครับพิเศษสำหรับคนที่สนใจเป็นตัวแทนเพื่อกระจายไปสู่ท้องถิ่นนะครับทั่วๆไป โดย จัดโครงการหนึ่งตัวแทนหนึ่งอำเภอนะครับใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับแล้วก็ไปขยายนะครับโดยท่านลงทุนเริ่มต้นเนี่ยนะครับเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทท่านจะได้อุปกรณ์เซฟพลัสประมาณห้ากล่องนะครับแล้วก็อุปกรณ์อีกทั้งหมดไปอีกประมาณ แปดเก้า รายการนะครับให้ท่านท่านพร้อมได้เลยนะครับ นะครับสำหรับในการเริ่มต้นนะครับซึ่งลงทุนไม่มากเพราะเราไม่ต้องการจะเอากำไรมากมายเพราะว่าเราต้องการขยายความกระจายเนี่ยนะครับสู่คนไทยทุกคนด้วยคนนะครับ นะฮะคราวนี้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เรามีการรับประกันท่านไม่พอใจท่านสามารถส่งคืนบริษัทเราส่งคืนเงินท่านเต็มนะครับเราซื่อสัตย์กับลูกค้ามาตลอดแล้วถึงอยู่ได้เข้าสู่ปีที่เก้านะครับแล้วก็คนที่สนใจจะเป็นตัวแทนเนี่ยนะครับก็ติดต่อตามเบอร์ที่อยู่นะครับสำหรับลูกค้าที่อยากติดตั้งนะครับนะฮะที่สนใจอุปกรณ์เซฟพลัสของเรานะครับท่านสามารถดูได้ในเว็บไซต์ของเรานะครับเอ่ออาจจะพิมพ์คำว่าเซฟพลัสมันก็จะขึ้นแล้วนะครับหรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เซฟพลัสออยล์ ดอท คอม นะครับผมซึ่งที่หน้าจอมันจะมีขึ้นอยู่นะครับผมท่านสามารถคลิกเข้าไปที่ตัวแทนจำหน่ายก็จะมีตัวแทนจำหน่ายนะครับ หลายท่านนะครับออตอนนี้ที่ภาคใต้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ที่เรายังขาดอยู่ก็น่าจะเป็นทางภาคเหนือทางภาคอีสานนะครับก็ถ้าท่านสนใจนะครับเราก็อยากจะกระจายความประหยัดตัวนี้นะครับสู่ทางภาคต่างๆให้ทั่วประเทศไทยนะครับผม